ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ รายการตลอนนอกรั้ว
ตลอดโลก เป็นกำลังใจให้นะคะคุณพี่สู้ๆนะคะ โอเค
กับผมบวชตั้ม
ดิฉันมะเหมี่ยวค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอบ้านหมี่นะครับ จังหวัดลพบุรี เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยก็ประสบปัญหาในเรื่องของอุทกภัยกันรวมถึงพื้นที่บริเวณตรงนี้ด้วย
ค่ะ
วันนี้เราจะมีภารกิจ
มีภารกิจด้วยเหรอคะ
เราจะมีภารกิจ เราไม่ได้มาแค่กันแค่สองคนนะ
ค่ะ
นี่เรามากับกลุ่มของกำลังพลที่มาช่วยเหลือกันนะในวันนี้นะเอาถ่ายให้ดูหน่อย
รอลงเลยรอลงเรือเลย
ดูว่าภารกิจในวันนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ
นะในการช่วยเหลือน้ำท่วมนะพร้อมยังมะเหมี่ยว
พร้อมมากเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลย โอเค ภารกิจแรกครับน้องมะเหมี่ยว
ค่ะ
นะวันนี้เรามีรถบรรทุกนะซึ่งทางกองทัพบกเนี่ยจัดมา เพื่อที่จะไปรับ
ผู้ประสบอุทกภัย
<laughs>
รับ ผู้ที่เดือดร้อนนะคะใน
ผู้ประสบภัย
ภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ
บางทีเขาอาจจะออกไปซื้อของซื้ออะไรด้านนอกนะเราก็อำนวยความสะดวกให้เขาในด้านนี้นะเดี๋ยวชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นรถเราแล้วเราก็จะไปส่งด้านนอกเสร็จแล้วปุ๊บพอเขาเสร็จภารกิจด้านนอก
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะรับแล้วก็กลับมาส่งที่เดิม
อย่างที่เขาเรียกว่าน้ำท่วมเรียกว่าอุทกภัยแต่ถ้าเหงาเมื่อไหร่ให้เรียกพวกเราไปใช้บริการ
คุณป้าหันมามองซันเนี่ยเหมือนเขาคาดหวังไว้แล้วว่า อยากจะได้สักมุกหนึ่ง
น้องๆเนี่ยไปฉีดวัคซีนกันนะ เข็มแรกดิซีรีแลก
ซีโนแวค
อ๋อใช่เนี่ยผมฉีดมาเนี่ย
เดี๋ยวซีรีแลกนั่นมันอาหารเสริม ผมอยากทราบว่าตอนนี้น้ำท่วมมากี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณสัก อาทิตย์กว่า
การใช้ชีวิตเป็นไงครับลำบากอะไรไหมครับ
ๆก็ลำบากอะค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับการที่กองทัพบกเนี่ยจัดสรรยุทโธปกรณ์เนี่ยมาช่วยเหลือกับผู้ประสบภัย ตรงนี้
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าชาวบ้านก็จะได้สะดวกสบายมากขึ้นแล้วบางทีก็จะไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ไปได้สะดวกมากขึ้นนะคะ
ภารกิจในพื้นที่แรกผ่านไปนะน้องมะเหมี่ยว
ค่ะ
ตอนนี้เป็นภารกิจที่2นะเห็นอะไรบ้างน้องมะเหมี่ยว
เห็นเรือแล้วก็น้ำบรรยากาศข้างหลังเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลุยน้ำท่วมเข้าไปนะ
ข้างในนั้นเลย
ข้างในนั้นเลยเพื่อไปมอบสิ่งของแล้วก็ให้กำลังใจกับชาวบ้านที่ประสบภัยในพื้นที่ตรงนี้นะเพราะตอนนี้กองทัพบกมาแล้วนะครับนะโปรดติดตามด้านในได้เลย
โอเค เชิญค่ะ
ผมประเมินได้เลยว่าบ้านแถวนี้ลูกสาวสวยทุกคน โอ้โหหัวกระไดไม่เคยแห้งเลยเนี่ย
น้ำมันท่วมไง
ดูแลดูปลั๊กไฟ โอ้โหดูดินั่งร้านจมไปครึ่งงานนะ ก็ลึกอะโอเคครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ให้นะคะสู้นะคะคุณ สู้ค่ะเราเป็นกำลังใจให้
ต้องทนต่อไปนะ
ค่ะ
วาง
ขออนุญาตนะคะ
ธรรมชาติ ได้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาอำเภอบ้านหมี่ที่รักท่านนะฮะเรียกอาทหารกับประชาชนใช่คนอื่น เราควรยื่นความรักสมัครสมานอย่าแบ่งเขาแบ่งเรามิเข้ากันควรสมัครสมานสามัคคีดีต่อกัน
เป็นห่วงเรื่องสุขอนามัยด้วยของพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนี้เนื่องจากว่าน้ำมันขังมานานนะอาจจะมีพวกเชื้อแบคทีเรียหรือว่าอะไรทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้
อย่าไปหักข้อนะ
เรานะพี่น้องชาวพันธุ์วยวมากับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะลอนนอกรั้ว รายการตะลอนนอกรั้ว
แล้วไปเอาตัวที่เขา เหยียบมาอะไรมา
แล้ว พวกพี่ไปทำอะไรเปียกกันมาคะ
ช่วยไง
ช่วยอาม
เฮ้ยมันหนักจริงหนักดึงไม่ไหว
ช่วงนี้
หมานอนข้างนอกนอนหน้าบันได
ไงบ้างน้องมะเหมี่ยว
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะวันนี้ทั้งได้ความสนุกความมันแล้วก็ความสุขที่มอบให้กับทุกคนครบรสชาติเลย
แล้วก็ได้ตกน้ำด้วย
ใช่ค่ะ สุดยอดเลยโดนแกงหม้อใหญ่มาก
ขอขอบคุณนะ หมูซันหมูโอ๊ต
ค่ะ
แล้วก็หมูอาร์มด้วยนะที่มาร่วมรายการในวันนี้นะ ในเรื่องของการใช้ยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกเนี่ยจากสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้นะครับก็มีอยู่ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
นะกองทัพบกเราก็ได้นำยุทโธปกรณ์เนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกภาคเลยที่ได้รับผลกระทบในตอนนี้รวมถึงการฟื้นฟูหลังจากที่น้ำลดลงแล้วด้วยนะครับเราก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับด้วยกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์ที่เรามีนะครับก็ขอฝากไว้ตรงนี้ว่ากองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ เป็นการมอบความสุขให้กันเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งออกมาจากใจของพวกเรา สิ่งที่สำคัญณตอนนี้เลยคือ การที่เรานั้นมอบกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สนุกมากๆเลย ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสุขของทุกคน เห็นแววตาเห็นรอยยิ้มของทุกคนแล้วเราก็มีความสุขเช่นกันค่ะ
ก็ขอฝากรายการใหม่ตรงนี้นะครับตลอนนอกรั้ว
ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับทั้งช่องทาง Facebook ของศูนย์ประชาสัมพันธ์กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ศูนย์ประชาสัมพันธ์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และ TV5 HD1 ครับ แล้วพบกันใหม่กับตลอนนอกรั้ว EP นี้ บ๊ายบาย